เขาเรียกไหมว่าแบบว่าที่ลูกเขยว่าที่ลูกสะใภ้อะไรเงี้ยเขาเรียกต่อหน้าเราไหม
แม่
เหมือนอายุได้แล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ไหมเออถ้าไม่แต่งตอนนี้จะไปแต่งตอนไหนอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ว่า
ข้าวกันกับแม่แม่อะไรเงี้ยเขามีแบบถามไหมหรือว่าแซวไหมว่าแบบเขาเรียกไหมว่าแบบว่าที่ลูกเขยว่าที่ลูกสะใภ้อะไรเงี้ยเขาเรียกต่อหน้าเราไหม
อ่า แม่แม่
เออ คง คุยกันนอกรอบมากกว่าอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าไม่ได้แบบพูดแบบ
อ่า
ในที่สาธารณะอะไรเงี้ยไม่ได้พูดหรอก
อ่า แต่แต่
หมายถึงคุยนอกรอบคือแม่แม่ไปคุยกันเองหรือเราไป
แม่
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเวลาพูดเวลาอะไรเงี้ย
คุยกัน
ครับ
อ๋อ
คุยคุยกันแบบ
เขากลัวเราเขิน
คุยนี่แบบคือทาบทามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบพูดแซวอะไรกันเองมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณปรินเขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้ปรึกษาเขาได้นะเขาพร้อม
ใช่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 ผมผมก็ผมก็ดูพี่ผมเป็นตัวอย่างนะครับครับ
เหมือนเขาก็รู้ มาว่าเราก็ไปปรึกษาเขาอยู่ว่าแบบจะยั่งไงดี
ใช
จริงๆก็ก็คงเป็นธรรมดาที่ที่ที่คุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ พี่หมากอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วนะฮะ <laughs> สัมผัสความรู้สึกตรงนั้นมาแล้วเราก็เราก็คุยกับเขาไว้เราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องทำยังไงบ้าง
ณเดชน์ณเดชน์ว่ายากไหมกับการที่จะเซอร์ไพรส์ยาย่าสักอย่างหนึ่งเนี่ย
เพราะเพราะยาย่าเขาบอกว่าเขาเหมือนเขา
เขาบอกเขาจับได้ตลอด
เขาเหมือนมี sense
ใช่เขาจริงเขาเป็นคนมี sense นะเขาเป็นคนเขาเขาจะรู้เพราะผม โกหกไม่เก่งไง
เออ
ผมโกหกไม่ได้ผมเออแล้วก็เออผมว่า จริงๆอะเราคิดไว้ได้เยอะมากๆหมายถึงว่าเรา plan อะไรหลายอย่างไว้ได้แต่ถึงเวลาจริงๆผมว่าอะไรที่มัน บางทีบางอย่างที่มันเรียบง่ายที่สุดมันอาจจะเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ไม่ใช่ที่ระเบียงแน่นอน ครับผม
<laughs> เออ
แต่ของก็เตรียมไปแล้วเนาะหมายถึงวงแหวน
ฮะ โอ้ยังยัง่ไม่ตรง
ตาง
ยา
ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ๆเออไว้เตรียมเลยเนาะ
ไม่หลุด
ไม่ได้พงไม่ได้ plan
ไม่ไม่ไม่หลุดใช่ไหม
เอาไปแพน
ไม่มีเลยเออ
เออ อ่ะพูดถึงแผนล็อกคิวหน่อยเพราะยาย่าเขาตอบมาแล้วว่าเขาล็อกคิวไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับทั้งงานปาร์ตี้เอยทั้งงานที่ต่างประเทศด้วยทั้งงานแต่งของคิมหมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับใช่เราก็ เราก็ล็อกคิวไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ เอ่อหลายงานด้วยนะหลายงานนะพี่หมากพี่คิม เนี่ยแบบว่าเต็มที่มากๆเลยแล้วก็เราพร้อมที่จะ support ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะจะให้ทำอะไรก็ตามผมก็พร้อมที่จะช่วยช่วยเหลือทุกอย่าง
เออเป็นนัดกับคิมยาย่าเขาบอกว่าเขานัดกับคิมแล้วนะว่าดอกไม้ต้องมาลงที่เขาพอดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะหาองศาเราต้องไป
ครับใช่ครับครับ ครับ
support หรือเปล่า
ครับผมผมจะ support หลังง่ายๆเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ
คือดูกดดันเนาะ
อ่า
เออจริงๆเรากดดันไหม
ไม่กดดันนะพี่
เอาจริงมาโดนถามตลอด
เออผมว่ามันเราถามมาตลอดใช่หลายปีแล้วด้วยนะฮะผมรู้สึกว่าก็ก็ เฉยๆไม่ได้รู้สึกกดดันเลยแต่ผมว่าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเราพร้อมเนี่ยตรงนั้นแหละแล้วก็อีกอย่างเราก็คงจะไม่ได้มาตอบคำถามแบบมาบอกอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่ไม่เซอร์ไพรส์
แต่ปีนี้หลายหลายคนก็ลุ้นแฟนๆคนก็
อืม
แฟนๆลุ้นมากว่าน่าจะเป็น
ว่าจะถึงถึงคิวแล้วล่ะ
ใช่ไหมเพราะว่า เหมือนอายุได้แล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ไหมเออถ้าไม่แต่งตอนนี้จะไปแต่งตอนไหนอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ว่า ใช่
ก็เข้าใจเข้าใจทุกคนก็คงแบบว่าลุ้นๆคอยเอาใจช่วยตลอดเวลาขอบคุณมากขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เซอร์ไพรส์
โอเค